แต่เวลาพี่ไปขอข้อมูลเนี่ยเคยเจอกกตแบบ7เสือกกตตัวจริงบ้างไหม
ไม่เจอครับ
ไม่เคยเจอเลยเหรอ
ไม่เคยเจอ
ตั้งแต่เดินเรื่องนี้เนี่ย
อย่าว่าแต่ผมไม่เคยเจอแล้วผมถามคุณเป็นนักข่าวคุณเห็นกกต.ทั้ง7ท่านเนี่ยเคยอยู่ในที่เดียวกันหรือแถลงข่าวพร้อมกันกี่ครั้ง เอาอย่างนี้ดีกว่ามันเป็นเรื่องที่ แปลกประหลาดมาก
ครับ
อาจจะต้องถามเพราะ
สมัยอาจารย์ล่ะสมัยอาจารย์เวลามีปัญหามีคนไปร้องแบบนี้กกต.
ผมเห็นหน้าอาจารย์ทุกวันเลยตอนแกเป็นกกต.
ต้องลงมารับเรื่องเองไหม
คืออย่างนี้นะครับ สำนักงานเราเนี่ย มันเปิดโล่งๆตอนนั้นไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะฮะ
ครับ อืม
การเดินเข้าเดินออก นักการเมืองเวลา จะมายื่นเอกสารเขาก็เดินเข้ามานะผมนั่งอยู่ในห้องเขาก็เดินมาทักก็มีบางคนเป็นเรื่องปกติครับทีนี้ถ้าเราทำแบบ
ครับ
หน้าที่ ตรงไปตรงมา ก็ สบายแต่ระยะหลังนี่เขากลัวมากเขากลัวอะไรต่างๆนานามันก็เลยเก็บตัวไง
ครับ ครับกลัวแบบนี้หรือเปล่ากลัวคนจับผิดกลัวคนไปร้องเรียน
เก็บตัวแล้วอยู่ คืออย่างนี้สมมติประชาชนสงสัย
ครับ
ไอ้นี่ ใช่หรือไม่ใช่คำว่าสงสัยเนี่ยกับคำว่ากล่าวโทษนี่ไม่เหมือนกันนะ
ครับ
เพราะสงสัยขอให้นับใหม่นี่ไม่ได้แปลว่าเรากล่าวโทษกรรมการประจำหน่วยนะครับ
อ่า
คุณอาจจะผิดพลาดคุณอาจจะไม่รอบคอบหรืออะไรก็ตามมันเป็นเรื่องที่เอาเถอะไม่ใช่เรื่องใหญ่
อืม
แต่คุณต้องเราอยากให้คุณแสดงความสุจริตใจก็แค่นั้น
ครับ